สวัสดีครับผมพีรวุฒิพรหมพันธ์นะครับผมผู้ช่วยผู้จัดการนะครับผมของ CarDeeSureOK ครับผมในส่วนของ CarDeeSureOK นะครับเราจำหน่ายรถมือสองคุณภาพดีนะฮะ ของเราเปิดมานานแล้วเราจะคัดสภาพรถที่มันสวยๆนะฮะเลขไมล์น้อยๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้อย่างนี้เราไม่เอาเลยรถของเราเป็นรถเกรด A ล้วนๆเลยนะครับแล้วที่สำคัญคือทุกคันเช็คประวัติได้รถเกรด A ก็คือรถที่เลขไมล์น้อยๆนะครับของเราส่วนใหญ่รถไม่เกิน 80,000 โลนะครับผมกับ2เลยคือ ไม่มีชนหนัก อาจจะมีเก็บสีมาบ้างนิดหน่อยแต่ชนหนักถึงคาน หน้าหรือว่าฝาท้ายด้านหลังนะครับเราไม่เอาเข้ามาจำหน่ายเราให้ลูกค้าเราได้รถดีๆนะครับสภาพสวยๆไว้ใช้งานนานๆนะครับรถของเรานะครับผม จะได้รับการดูแลจากศูนย์ทุกคันนะครับมีการ service ตามระยะนะครับในส่วนของการรับประกันเราจะรับประกันเรื่องของเครื่องยนต์เกียร์แล้วก็สภาพตัวถังด้วยนะครับแล้วก็ ส่วนรถของเรานี้เยอะให้เยอะกว่าที่อื่นเพราะฉะนั้น มาที่ CarDeeSureOK รับรองได้รถกลับบ้านแน่นอนครับสำหรับในงาน FAST นะครับเราจะมีรถที่จะไปจำหน่ายนี้หลากหลายรุ่นด้วยกันนะครับ มีทั้ง Toyota Honda นะครับแล้วก็อาจจะมี Isuzu Nissan ด้วยนะครับหลักๆก็คือจะเป็น Toyota Fortuner นะฮะ Toyota Camry ส่วน Honda ก็จะเป็น Honda Accord CRV นะ City Civic ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ส่วนรถ เพียบ นะฮะแล้วก็มีของแถมนะครับงานนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องส่วนลดเราให้เยอะกว่าที่อื่นแน่นอนนะครับครับในส่วนของช่องทางการติดต่อกับ CarDeeSureOK สำหรับผู้ที่สนใจจะซื้อรถ สามารถที่เข้ามาดูรถได้ที่ซอยพัฒนาการ 29 นะครับผมเราจะเปิดทำการทุกวันนะฮะตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับแล้วก็มีช่องทาง Facebook CarDeeSureOK เว็บไซต์ cardisureok.com นะครับตรงนี้สามารถเข้าไปเลือกซื้อเลือกดูได้นะครับผมแล้วก็มาต่อรองราคากันอีกทีหนึ่งนะครับ ครับผมสำหรับงาน FAST ปีนี้นะครับ CarDeeSureOK เราขนรถสภาพสวยๆไปเต็มที่แน่นอนครับผมเพราะฉะนั้น ทุกท่านที่เคยติดตาม CarDeeSureOK มาอย่าลืมนะครับงาน FAST ปีนี้ ที่ไบเทคบางนาขอเชิญชวนทุกท่านนะครับผมไปเลือกซื้อรถกันขอบคุณครับ
Fast Auto Show Thailand 2022 เลือกคันที่ชอบ ถอยคันที่ใช่ ซื้อรถภายในงานทุกคัน ลุ้นรับบัตรเติมน้ำมัน 100,000 บาท 6 ถึง 10 กรกฎาคมนี้ที่ไบเทคบางนา 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม ฟรีตลอดงาน สนับสนุนโดย OR กรุงศรีออโต้ Auction Express B Quick Bridgestone Dyson Garmin Macquarie